ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนนาดีต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ งวดวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบหกมกราคมหกเจ็ด ครับลาวพัฒนาออก เจ็ดหกหนึ่ง หกสองสอง ครับส่วนเลขล่างก็ออกหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เซียนนาดีงวดที่ผ่านมากะ รุดนะครับพี่น้อง ครับเรียกมันไปกันคนละทางนะครับแต่ว่าสูตรของเพิ่นเข้าอยู่ ครับสองสามสี่หกเจ็ดแปด ครับหกกับ ไปออกเลขล่างสองกับไปออกบน ครับจับคู่ก็ได้รุดไปเนาะพี่น้องเนาะมีสามหก สี่หก เลขไปออกหนึ่งหกนะครับ เอางวดนี้มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับอาจารย์เซียนนาดีนะครับ เจอเบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด เจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดนะครับ ครับมาเบิ่งจับคู่นะครับเนาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ครับส่วนหลักแปดพี่น้อง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับ ชัดบ่พี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะครับเนาะเซียนนาดีเน้นที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ แต่ว่าส่วนตัวที่บ่เน้นมักเข้าเก่านำได้พี่น้องเด้อ นะครับแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เจ็ดสามนำนะครับ ครับอาจารย์เพิ่นให้มามีตกกันนำ นะครับ ตัวกัน เจ็ดสี่ แปดสี่นะครับ กันไว้ซองหางเนาะพี่น้อง ครับ แล้วที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ ที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนนาดี ขับบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดนะครับ ครับจับคู่นะครับเนาะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เน้นที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ส่วนตัวกันนะครับเด้อเจ็ดสี่แปดสี่นะครับเนาะ เอาคอยเข้าปังๆเด้องวดนี้อาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอให้เขาปังๆเด้อ แตกทั้งบนทั้งล่างลองมึงดูเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกัน นะครับ ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม